ความเว้าหาผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นผู้มีจิตใจใส่ศรัทธาบุญเนาะก็ขอให้ช่วยมานำพระอาจารย์แด่
อยากให้ช่วยพระอาจารย์เติม
โดย
อืมก็อยากให้ช่วยพระอาจารย์ช่วยเป็นแห้งช่วยกันเนาะเพื่อนประบุญจังแล้วไว้พี่น้องเอ้ยยินบ่แสนเว้าอยู่ว่าถ้ามีผู้ใหญ่ช่วยเข้ามาก็อยากให้ช่วยเติมพระอาจารย์หลังคาโค้งหลังคางบตอนนั้นยังบ่มีตอนนี้เนาะกับสำบายดีพี่น้องสำบายดีและก็สวัสดีพี่น้อง
โดย
เอฟ ซี ของตุสิทธิ์เบิร์ดสุขุสู่คนพี่น้อง <laughs> พบพ้อกันกับตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็ตู้เด่นปันสุขพี่น้อง
โดย
นั่งทางข้างนี่แหละมานำกันแต่ว่ากล้องกล้องก็สิบ่ได้ใส่ไปใส่มาปานใดพี่น้องขากล้องเด็ดสมอลเล่เรียบร้อยพี่น้องกล้องขากล้องเพแล้วพี่น้องตายเรียบร้อยสงสัยเพมันถึกฝนพี่น้องช่วงยามฝนแหละทายแล้วก็ฝนลิ้นเนี่ยเฮาก็ยังทายเลยได้ตัวเด่น
โดย
เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ถึงน้ำลายเฮาก็แต่ก็สุดแต่ระวังแหละพี่น้องเพราะว่านี่แหละกายังคือพระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าคำสอนของพระพุทธเจ้าเพิ่นได้อ่าสอนไว้เพิ่นได้ปะไว้ให้อ่าลูกให้หลานปะไว้ให้มนุษย์เพิ่นว่าบ่มีหยังที่ว่าแน่นอนบ่มีหยังที่แบบสิอยู่ไปตลอดในโลกนี้แม่นบ่ตุเด่น
แม่น
บ่ว่าสิเป็นคนบ่ว่าสิเป็นอ่าสัตว์บ่ว่าบ่ว่าสิเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ทุกอย่างในโลกนี้พี่น้องทุกอย่างเป็นสิ่งของมันหยังก็ตามนะทุกอย่างมันจะมีจุดสิ้นสุดของมันเนาะจะมันจะหายสลายไปตามกาลเวลาพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นลมบ่ว่าสิเป็นฝนบ่ว่าสิเป็นอากาศเนาะถึงว่าเราสิจับต้องบ่ได้ก็มันก็มีมีมือมียามมันไปมันเบิดคืออย่างฝนนี่ฝนฮอดยามเบิดก็เบิดพี่น้องอยากให้ตกก็บ่ได้ตกเลยอ่าบัดฮอดบัดฮอดยามฝนตกอยากให้เซาก็บ่เซาพี่น้องมันเป็นมันตามตามเพิ่นเพิ่นกำหนดมาไว้แบบนี้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แปลกสุดแต่รักษาแหละตุชิตอย่างเครื่องของนะเนาะน้ำใจคนคือการตุชิตก็สุดแต่รักษาพี่น้องจิตใจคนก็เช่นกันพี่น้องเอ้ยมัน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 บ่อยู่บนเก่าพี่น้องมันบ่อยู่บนเก่าอ่ามันสิแบบเงียงซ้ายเงียงขวาไปหน้าเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะเอา <coughs> เว้าเรื่องขากล้องกันยาวไปเลยพี่น้องเนาะอ่ะตอนนี้ตุชิดกะกับตุเด่นนะอยู่เฮือนของป้าบุญพี่น้อง
โดย
ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะมาอัปเดตเบิ่งว่าเฮือนป้าบุญเพิ่นฮอดใส่แล้วเนาะ
โดย
เพราะว่าบางทีอาจจะมีผู้ใหญ่ใจบุญอยากช่วยเหลือป้าบุญแล้วก็เพิ่นบ่สบายนะเพิ่นเป็นจังใดแน่แล้วเนาะ
ป้าบุญบ่สบายบ่
แม่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นเจ็บเพิ่นโซเพิ่นซักยาตั้งแต่ตั้งแต่ลูกบาลอยเสียบ่ได้มื้อนั้นพุ่นแหละ
โดยโดย
เพิ่นซักสองเข็มมาได้เพิ่นยังบ่ได้ไปอ่าไปงานศพหลานเพิ่นก็จึงบ่ได้ไปเพิ่นให้น้องดำไปพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าได้สิไป
ให้น้องดำไปแทน
แม่นไปเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งดูจักบาทเนาะ
โดย
อ่าว่าเป็นจังใดเฮือนฮอดไสแล้วก็เฮือนของป้าบุญก็อ่าขาดเรืออยู่เบาเบาอันเบาแสนว่าในช่วงนี้แต่อนาคตบ่ฮู้ก็อาจสิผู้ใหญ่เพิ่นตืมบ่เรื่อนอะไรแต่ว่าบ่แสนว่าคันทางอ่าตุสิทธิ์บ่หรือว่าทางตัวเด่นเนาะคันมาถ่ายคันมีผู้ใหญ่อยากซอยก็ได้อยู่เป็นหลังคา
โดย โดย อืม
เป็นหลังคาเป็นโครงหลังคาเฮือนป้าบุญนะพี่น้อง
โดยโดย ยัง
ยังบ่ได้ตัวนั้น
ยังบ่ได้โครงหลังคาเนาะ
แม่นยังบ่ได้ตัวนั้นพี่น้องเลยเนาะเลยมาอัปเดตเบิ่งเพื่อว่าป้าบุญอ่าได้รับโอกาส
โดย
จากผู้ใหญ่เนาะพี่น้องจังแล้วไว้มาจันซะเนาะ
โดย
เอาในเมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ตู้ซิดตู้เด่นแน่พี่น้องเนาะ
โดย
ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเนาะไป
โดย
ไปพี่น้องบัดนี้ใครในตรถเนาะบ่เปื้อนปานใดล้างเองก็ได้คันซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> สีดน้ำใส่มีแต่ขี้ฝุ่นไปซื่อมากับตัวเด่นผู้ตัวเด่น
สองตุ
เปิดคลิปอยู่พี่น้อง
โดยสบายดีอีกเทื่อหนึ่งตุสิเลย
สบายดีตัวเด่น
โดยให้นะเพิ่นอยู่บ่นะตุ
อยู่อยู่ดอก
อยู่เนาะ
ป้าบุญปะ
ไป
เจ้ามาได้บ่แต่เพิ่นเฮ็ดเฮือนนี่
ยังบ่ทันมาจักเทื่อ
ยังบ่เห็นเลยเนาะ
โดยยังบ่ทันอันตั้งแต่ล่าสุดนี่ย่อกระสอบข้าว
อืม
ย่อกระสอบย่อกระสอบข้าวของเจ้า
ไป
ข้าวของเจ้า
บางนี่ใช้รุ่นใช้มือจับเอาได้ป่ะนี่ของค่อยนะเอ้าช่างใส่กุ๊บมาได้ใช่ผู้น่ะพี่น้องประบุญ
โดย
มาอยู่เฮือนบ่สะนี่เนาะ
มาทางไหนเด้
สบายดีตู้สิตู้เด่น
โดย โดยสบายดี
มาแต่ทางใดเด้
มาแต่หน้า
เออ
เอ
ขน้อยว่าสิออกไปโคหญ้าให้โง่กิน
อ ไปนั่งอยู่ห่มกินน้ำกินในก่อนประบุญ
โดย
ก็มาแต่หน้าพี่น้อง
โดย
ไปเบิ่งเฮือนเพิ่นเลยก่อนเป็ดตัวเด่นเพิ่นเฮ็ดฮอดชัยเนี่ยอ่า
เนาะ
เบิ่งแหน่มาบัดนี้นะ อ่า
ต้นม่วงเพิ่นก็ตัดให้เรียบร้อยเนาะ
แมน โอ้ เฮือนน้องแดงโดด เหลือแต่เสาเฮ็ดแต่เย่อยู่เนาะ
เลย
เพราะอะไรกัน เฮ็ดแต่เสา เฮือนน้องแดงกะ
โอ้หากเทคานหากแล้วตัวนี้
เทมือวานนี่ได้นี่นะ
อืมยังอีกสองคานเนาะ
อืมโอ้
สามสี่พุ่นแล้วนี่เกาะอีก
<coughs> เพื่อนประบุญนี่คือสิบ่มีกรรมบังเนาะ คือบ่มีอย่างผิดพลาดเนาะ
โดย
เพื่อนประบุญนี่พี่น้อง
บ่มีแน่นอนตัวเอ้ย
อืม หลายเรื่องหลายเล่าละครหนังเรื่องนี่พี่น้อง
เนาะ
น้องแดงกับเป็นตาดีต้นขึ้นมาในหนึ่งก็ได้ มันพอสิได้เฮือนแต่ก็ยังบ่ได้อยู่
โดย
อ่า เสานี่มันตั้งตืมได้นี่ สามเสาทั้งหน้า พอดีเป็น
เพิ่นสิเฮ็ดมันแบบ
สิบสอง
โมเดิร์นคือเรือนยายจอนสิบ่
โมเดิร์น
เออ
แต่ว่าเสาเก่าเราเป็นเสาใหญ่เนาะ เห็นบ่หรือว่าซ้ำกันบ่ เสาใหญ่ไรทางนอกทางในนี่
ใหญ่ ใหญ่ๆๆๆหน้าซาวบ่จักนี่
เสาข้าวตะกี้บ่ เสาข้าวตะกี้ได้อันนี้นะ
โดย แม่นได้ดูเว้ยหน้าซาวได้นี่
เสาข้าวตะกี้ตะกี้มึงได้เสาคู่มือนี่นะเสาน้อยๆเสาหน้าสิบแปดบ่ตัวน่ะ
ว่าใหญ่สุดแล้วแหละเนาะ
สิ่งใหญ่สุดได้นี่เสาคู่มือนี่ เสาข้าวตะกี้เสาใหญ่ได้ตัวเอ้ย
แม่นแหล้ว
เสาคู่มือนี่เสาบริใหญ่เลย ราคาก็ตั้งอีกคู่มือนี่แพงกับแพง
เนาะ
อ่า อันนี้ปัญหาก็ตั้งเสานี้อันนี้ เลย น้องดำพี่น้องเลยเนาะ หากทางทางนอกที่สูงกว่าได้ตัวเด่น
สูงบ่
บ่
แม่นสูงแล้ว
สูงกว่าบ่
แม่น
สิเฮ็ดไปได้เฮ็ดทั้งหน้าเฮ็ดแงนขึ้นบ่
บ่แล้ว งุบลงเพ่แล้ว
ต่อหักต่อขึ้น ต่อไม้ได้เนาะ
ขึ้น
เออ
ตอนนั้นหักก็ต่อไม้ขึ้นที่มันก็บ่ยากดอก
จักลาวสิเอาหยังต่อ เราสิเอาไม้ก็ยังบ่ฮู้กับเรา
คักเนาะตัวเด่นเนาะ
คักๆๆ
แต่ว่างบโครงหลังคานี่ยัง
ยังยังยังขาดอยู่เนาะ
ยังขาดอยู่
โดยเอ้า
นั่งอยู่ห่มพี่บ่
ยังผมพี่แหละ
น้ำกะจะกิตั้งให้เลยเด้
อ่ากินน้ำเย็นๆรถเออกินรถแล้วเจ้านะ เอากินมาได้ได้กินนี่
เอ็ดน่ะเลยได้เยอะเพิ่นนั่งตั้งนี่
บ่
โอ้ยอ่ะ
นั่งยองย่อก็ได้
บ่เอาตัวชิดนั่ง ข่อยเอา นั่งลง
อะไรบ่นี่
เจ้าเพื่อแล้ว
อ้าวมาใส่
ข่อยบ่ได้จับเด้ข่อยตั้งไว้ก็ได้โทรศัพท์อันนี้ข่อย เอาแต่ว่า
อึ๊บ
สบายใจบ่ได้นั่น
อ้าวอ้าว
โดย
ตัวเด่น
ฮะ
ไปรถจะให้บอกจะมานำข่อย
เด้อ
ฝากติดตามตัวเด่นในเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปงานส่วนโตเพิ่นเพิ่นไป รับงานเมาตกแต่งภายในพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ก็สิได้ไปแนวนี้พี่น้องเอ้ย
อ่า
อ่าแต่ก่อนสิเฮ็ด YouTube น่ะ
อ่า
เอ้ย
เอาเว้ารถ
ได้ตกลงกันไว้กับเจ้าของเรือนรับปากเพิ่นแล้ว รับปากสิเฮ็ดให้น่ะ
เป็นงานที่ว่าหับปากไว้แล้ว
แม่น อ่าอีกอย่างก็รู้จักกับเพิ่น
ช่วยกัน
แม่น
ตกแต่งภายในแบบเอาไม้มาแต่งอยู่บ่ตัวเด่น
แม่น อ่าแบบเฟอร์นิเจอร์ ภายในบ้าน
สิแล้วแล้วบ่
ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เอฟ ซี หลายคนได้ถามหานี่
หลายบ่
ตุชิดเจ้าแดดอยู่บ่ตุ มันจับกล้องซ้ายไป
เอามามา
ตุเจ้าแดดอยู่บ่ตุชิด แดดอยู่บ่ แดดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาบาทเดียวแดดนี่ก็
เอาย้ำย้ำย้ำมาอีกย้ำมาอีกย้ำมาอีก
เฮ็ดใส่กันอะลีอันนี้เนาะ
ย้ำอีกนี่ย้ำเออเออ
นี่แล้วเหินป้าบุญนี่
อดเอาอดเอา
เอาเอาเนาะ
สาธุ
มาบัดนี้
เอาอี
อ่าได้อยู่โฮมแล้วบัดนี้ กล้องก็อยากสั่นๆแน่พี่น้องเอ้ย ไม่กันสั่นเพิ่นเพเรียบร้อยเลย อืม เอา เอาเรื่องบาดนี้พี่น้อง
โดย
ป้าบุญมาแต่นะ
โดยสบายดีตู้สิตู้เด่น
โดยสบายดี
โดยสบายดี
มาแต่นา
โดย
ย่างไปบ่
ย่างนั่นแหละ
อืมเอา ขอโทษขออภัยเมื่อนี้บ่มีขนมมาให้เด็กน้อยครับ
โดยบ่ได้กะยานะแค่เพิ่นได้มาเยี่ยมมายามสาธุแหละ
เมื่อนี้ โดย มื่อนี้บ่ได้หยังติดมือมาเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ มีแต่ข้าว มีแต่ข้าวหลานสาวเพิ่นมาฝากมื้อนี้ อ่า
โดย
เพราะว่าไปหาไปหาน้องแดงมาเมื่อกี้นี่
โดย
ไปหาน้องแดงเนาะตุเด่น
โดย
ไปหาน้องแดงมา จะเอาเงินให้เพิ่นอยู่ ให้พ่อให้เพิ่นซื้อกิน
โดย
อืม แล้วก็ถามเพิ่นเรื่องราวว่าเพิ่นอยากมาบ่แหล้ว คือว่าอยากสิมาบ่ว่ามาอยู่เฮือนบ่เพิ่นตอบอย่างไรตุเด่น
เพิ่นน่ะบ่อยากมา
<laughs>
เว้า อยากมาบ่อยากมานะ
ไปว่า มาอยากมาย่านเป็นแบบเก่า
อืม
อืม ยังย่านน่ะบ้าวานซะ เนาะ
โดย
อืม เลย มันบ่กล้ามา แล้วก็ว่า ถามว่าฮู้อยู่บ่ว่าน้อง น้องตายปะนะ น้องเสียนะ
โดย
เพิ่นว่าบ่ฮู้
โดย
คำฮู้น่ะสิมาอยู่เพิ่นน่ะ เอาให้อาพามา
โดย
แต่ เอฟ ซี เพราะว่า เบาเบาบอยคือบอกอยู่อ่ะ
โดย
เอาบอยไปบอกอยู่ได้มือน่ะ
อืม
เสียนะ
มันน้องแดงว่าบ่ฮู้ติ
อืมที่แล้วสมองเราอะ
ลืม
สมองลงลืมบ่รู้ว่าในใดเนาะ
จักแล้วขะน้อยก็บ่จักคือกันเนาะบ่จักจิตจักใจไผ
ใจเขาเนาะ
โดย
หรือว่าจากมาหักบ่กล้ามา ทางย่านน่ะบ่าวน่ะสาววานซะ คิดอีกมุมหนึง อืม คิดอีกมุมหนึงกับบ่มีรถมาแหละของอยู่กับอาวกับอาเฮ้ยเนาะ
โดยอยู่นำเพิ่นเด้เพิ่นกะเวการก็บ่ติแล้ว
ยำเกี่ยวข้าวครับ
โดย ยามเวยามการเพิ่นก็แล่นเวแล่นการบ่ติเพิ่นติไผแล้ว
นาแห่งสามทงผู้เนาะบัด
โดยแม่น
พอแห้งอยู่หรอกเจ้า อ่า อ่า
เขากำลังเริ่มเนาะตัวเนาะเขากะ
โดย
จังหวะกึบ
กำลังเพิ่นเกี่ยวแล้ว
อ่า ฮะ ว่ากัน <laughs> บาทนี้เกี่ยวมาใส่เคลื่อนประบุญ อ่า เพิ่นเฮ็ดอยู่บ่มื้อนี้กะ
เฮ็ด เพิ่นสิบ่สำบายว่าเพิ่นมื้อกินยาก่อนเพิ่นว่า
สร้างสร้าง
สร้างอยากเป็นไข้
สร้างติวอะไรได้ตัวเด่น ประมาณสิบปีได้สร้างเฮือนประบุญนี่ สิบสามสิบสี่หนึ่งได้ น้อยกว่าเขาน้องจ้อยน้องหล่าอีก
เฮ็ดจักคน
ซ้ำโมโนงซ้ำลานข่อยน้อยกว่าหันอีก
บ่
ประมาณสี่ห้าคน แต่ว่ามีมีสร้างใหญ่เพิ่นคุมนำคนหนึ่งเนาะ
โดย
แต่นั้นมีแต่เด็กน้อยเลย
หลานเพิ่นลูกเพิ่นเด้
ลูกหลานเนาะ
ลูกหลานกำลังเข้าเห็นเด้เด็กน้อยนะ
เพิ่นเอาน้ำเท่าไหร่นี่ เฮ็ดเบิดนี่
หมดนี่นะห้าหมื่น
เพิ่นเอาน้ำห้าหมื่น
โดย
โอ้เด็กน้อยให้คนละห้าร้อยก็พอ ก็บ่เอาหลายดอกเด็กน้อย
มันก็ ใช้เวลาโดนเติบได้เนาะเฮือนเป็นหลัง
โดย
อ่า
เพิ่นก็โดนเติบมาแล้ว
โดย
ต่างแบบว่าให้เฮือนป้าบุญนี่เป็นอาจารย์สอนเลยนะ
โดย
เป็นอาจารย์สอนเด็กน้อยนั่นเลยแต่ว่าเฮ็ดให้แน่นๆนะเด้อเฮ้ย ว่าอยู่ปีเอาเลยคุก็บ่เอาเด้ อ่า พอได้หิวนั่นหิวนี่แหละเนาะป้าบุญเนาะ
โดยก็สร้างใหญ่เพิ่นนั่นแหละคือผู้เป็นพ่อ อันเพิ่นผู้ไอ้แมวเพิ่นนั่นแล้วผู้เป็นพ่อเพิ่นนั่นเพิ่นก็เฮ็ดคักนั่นแล้ว
พอได้ย้อนพอได้นี่แหละพี่น้องแบกอ่า บัดแล้วย่อนี่แหละย่อดินบอกดินบล็อกนี่แหละให้หิวทางปูนมีอย่างนี่แหละพอได้ย้อน อืม แล้วก็ให้เด็กน้อยเขาเฮียนเฮ็ดไปน้ำ โอ้ตัวเด่นไปเบิ่งดินบล็อกเลย เออเจ้าก็ฉลาดเนาะตัวเด่น เออพี่น้องเลยนะ
ตั้งเดียว
เออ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 ตัวเด่นนี่กะ อัศจรรย์เด้ตัวเด่นนี่ อ่าแล้วก็นั่งปอกว่าเด้
เอาเนาะเฮาก็ต้องเอ่อ
ไหวพริกเนาะทุก
แม่น
อ่า
อดเอาถามเพื่อนพระบุญแล้วเนาะพระบุญเนาะเพื่อนแล้วสบาย
โดยสา
อ่ารถใหญ่ แม่ต้อง
เด้มาถอกอยู่แค่นี้ก็
รถอยู่เฮือนในเพิ่นนี่แหละวะ
เฮือนไหนนี่เด้
เจ้าของรถเพิ่นอยู่นั่งในนี่ได้อโต เอา ดีใจเนาะป้าบุญเนาะ
โดยข้าน้อยก็ดีใจ
กูมือนี่มาฮอดเดี๋ยวเนาะมือนี่เนาะ
โดย
อ่าดีใจ อ่า อืมดีใจดีใจนำป้าบุญคือกันพี่น้องเอ้ย มีหยังสิเว้าอยู่บ่ป้าบุญเว้านำหลายๆคนบ่
ข้าน้อยก็จะขอพระความเว้าหาผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นผู้มีจิตใจใส่ศรัทธาบุญเนาะก็ขอให้ช่วยมานำพระอาจารย์แด้
อยากให้ช่วยพระอาจารย์เติม
โดย
อืม ก็อยากให้ช่วยพระอาจารย์ ช่วยเป็นแห้งช่วยกันเนาะ
โดย
เพื่อนป้าบุญจังแล้วไว้พี่น้องเอ้ย ยินบ่แสนเว้าอยู่ว่า ถ้ามีผู้ใหญ่ช่วยเข้ามาก็อยากให้ช่วยเติม พระอาจารย์หลังคา โค้งหลังคา งบตอนนั้นยังบ่มีตอนนี้เนาะ
โดยได้ยินเพิ่นเว้าอยู่
เพิ่นมาหาบ่เช้านี่
เพิ่นมาเช้านี่
มาย่อเสาซอยบ่ บ่ทันครับ
บ่ทันบ่ทันซ้ำ
อืม อืม ใช้หมากบัวไปขายอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
ไปแต่มื้อวานนี่มันยังบ่แก่
ยังบ่แก่
โดย ไปมื้อวานนี่ก็พอได้ซื้ออันของกินนี่เด้มาเพิ่นเหยาะเช้านี่
ยู่ไปขายคือเก่าอะไร
อยู่ไปขายคือเก่าหั้นแหละ
ยู่ไปใช้เชโน
ฮอดตลาด พอดีเพิ่นซอยซื้อซอยนำมื้อนี้แหละ
แล้วก็เลาะไปนำทางเลย
เลาะไปนำทางโดย เลาะไปนำทางเลย
ยันว่ามีมือนี่สิซื้อซอย
บ่ทันแก่เอาหวานนี่ก็ สามสี่ มื้อพุ่นแหละมันจึงได้แก่สี่มื้อ
อืม
สี่มื้อห้ามื้อก็แก่พอดีกิน แบบนั้นนะ
โดย
แบบว่าดอกมันมันไข่ออกแล้วหมากมันยังอ่อน คันมันบ่แก่เพิ่นเอาบ่ได้มัน แบบว่าเฮากินบ่ได้หั้นเด้
บัดนี้นี่บ่าวลอยเพิ่นได้โทรมาหาอยู่บ่
บ่
ตั้งแต่มื้อนั้นมายังบ่ได้โทรมาเลยบ่
บ่
บ่ได้โทรหาบ่ได้มาหามา บอกข่าวเอ้ยเลย
บ่ ขะน้อยก็อยู่ดีมีแฮงพุ่นแหละวาง สำว่า วางในต้นในโตข้างในขะน้อยก็จังสิเมือว่าซั่นซะ
อยากไปก็บอกข่อยเด้อเดี๋ยวข่อยสิพาไป
โดยโดย
ข่อยก็ได้ล้มได้บอกเพิ่น เติมอยู่หลายๆเรื่อง เมื่อวานนี่ก็คือว่าออกมาขอโทษเด้เราออกมาขอโทษ ขอโทษนำเบาเท่นำ สาววางสาวลาย ขอโทษทุกเรื่องที่ผ่านมาว่าฉัน ขอโทษ ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับน้องแดงเกี่ยวกับเอื้อย ทุกอย่าง ก็หวังว่าเราสิคิดได้คือเว้าแหละเนาะ
โดยก็สาธุแล้วให้น้องคิดได้ไปแน่น้องลอยนั่นก็ได้ ให้เพิ่นคิดได้แด้ แต่ว่าความทุกข์มีก็ขอความช่วยเหลือจากพี่น้องพังไทยพังลาวเพิ่นก็สิเบิ่งสิแยงอยู่ดอก
อืม คันเปลี่ยนได้เชื่อว่า
คันเปลี่ยนได้
มีผู้ใหญ่ให้โอกาสอยู่ดอก
โดย
อ่า ข้อยก็บอกอยู่แต่กะ แต่ก็ยังบ่ได้ไปตั้งแต่มื้อว่าเพิ่นอ่า อ่าขอโทษแหละสิไปบอกเพิ่นเติมพี่น้องนั่นนี่ สิ่งที่คนที่บ่ลอย อ่า กับเมียควรสิขอโทษเนาะถ้าถ้าหากว่าเรารู้สึกผิดนะนะ
โดย
คนที่ควรที่เราสิขอโทษนี่ หลักๆ เอฟ ซี กับแมน หลักๆนี่แมนต้องแมนเอื้อย เอื้อย เอื้อยน้องเจ้าของ อ่าอย่างป้าบุญบ่ แล้วก็หลานคือน้องแดง อ่า ตัวใดคิดว่ารู้สึกผิด เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เครียดบ่ได้ให้ดอกเนาะ
บ่ขน้อยบ่ให้
แต่แต่ตัวใดตัวใดที่ว่าคิดว่ามันบ่ถูกอะนะ ก็ให้
โดย
ให้ขอโทษเอื้อยไอ้น้องเองพี่เพราะว่า คนเฮาอยู่นำกันบ่เฮิงได้ จักสิได้อยู่อีกฮอดจักปี
อืมแนวแหละ
สิเครียดสิชังกันจน ว่าง่ายฮอดมื้อตายโลด บ่ได้อโหสิกรรมให้กันนะมันสิจองเวรจองกรรมกันซื่อๆ อ่า เนาะตัวเด่นเนาะ
โดยแม่นๆ
เดี๋ยวมีโอกาสยังสิไปไปไปเยี่ยมไปไปลิ้นน้ำลาวอยู่ดอก อืม
โดย
คิดว่า อ่า คือว่าป้าบุญพร้อมมื้อใดก็บอกเด้อ อ่าสิพาไป
โดย
คือสิบ่คือเก่าดอกคือสิบ่ เราสิบ่เฮ็ดจิตใจโมโหโทโสอยากตีอยากฆ่าไอ้น้องคือเก่าดอก อ่า
โดยบ่เป็นหยังดอกขน้อยนี่สิเป็นเอ้ยแล้วเนาะ
อ่า อ่า
เป็นเอ้ยก็ส่ำแม่ผู้หนึ่งว่าซั่นซะ แล้วก็บ่ได้เขตคมอมพาดน้องแนวเลยดอกขน้อยก็ได้ก็ยังสิได้ไปอยู่หาจักสิแม่นมื้อใดแหละ
อ่า
ยังเป็นเมื่อยกับปานนี้
ให้แข็งแรงก่อนเนาะ
โดย
อ่าบ่ยากดอกไปมันมันบ่คือตะกี้ดอกตอนนั้นมันบัด
พอไปพอมาก่อน โดย
เรื่องราวหลายอันหลายแนวบ่เข้าใจกัน อืม ไปบัดนี้พาไปบัดนี้ไปให้ ให้เข้าใจกันนะบัดนี้
โดย
ให้ฮักให้แพงกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า ไว้ บ่อยากให้มันค้างคาใจ <coughs> อยากให้ สิ่งที่ผ่านมาให้เป็นบทเรียนแก่เรา
โดย
โดยบ่เป็นหยังดอก
คือสำหรับลูกเล่ากับเฮาก็บ่อยากเว้าว่า ว่าเป็นเวรเป็นกรรม ให้ชาวบ้านน้องเพิ่นถือมาซำนั้น
โดย
แต่เรื่องเรื่องเวรกรรมให้เราคิดเอาเอง ให้ผัวเมียเราคิดเอาเองอย่างนั้น เนาะตัวเด่นเนาะ
โดยแม่นๆ
ป้าบุญเนาะ
ขน้อยบ่ให้น้องเป็นแนวใดดอกให้เขาอยู่ดีมีแหงหมดกูผู้กูคนนั่นแหละบ่ซื้อมกตกใจแก่น้องดอก
อ่า อ่า ได้สาบได้แช่งเนาะ
ก็เวลาผิด โดยบ่ได้สาบได้แซงแนวผิดก็ผิดไปเนาะคือเว้าหั่นแหละ
แม่นผิดพลาดไปซื้อ
คือขะน้อยก็เป็นเอ้ยก็ซ้ำแม่ผู้นึงก็ขะน้อยก็คือเว้าแล้วขะน้อยก็ยังได้เว้าผิดคือกันบัดเวลาอยากให้ว่าซั่นซะ
แม่น
ยังให้เนาะคนเราเนาะ
บาดอยากให้ขะน้อยบ่ว่าบาดอยากให้จักสิว่าแนวใดแหละ
เป้าขอโทษด้วยพี่น้องสมมุติเลี้ยงไก่เนาะไก่ผัด <laughs> บินขึ้นมาขี่ใส่เฮือนโอ้ยหามเงยกูขามกินจะบ้า <laughs> พิษอะไรหาคนนะบาปเลยนะกับช้ำนั่นกับบาปได้พี่น้องเอ้ยห้ามแล้วอย่างว่าเนาะ
สิ่งที่ขะน้อยได้เว้าผิดก็ขอโทษขออภัยคือกันขะน้อยก็ได้เนาะบัดมันพลาดก็พลาดคือเว้าหั่นแหละขะน้อยก็ดี
คน อ่า อ่าโดย แมนแมนเฮาก็คือกัน
โดย
บางเทื่อขับรถอยู่ทางดีนี่หมู่โง่ตะหนาโอ้ยหาแดกเงยมึงจะตายบ่แหละ <laughs> ขี่รถนะว่าตัวเด่น
โดยแม่น
ตัวเด่นได้ยินดูอยู่เนาะ <laughs> เอออยู่ชื่อก็โง่แวบอย่างโง่
โดย
ขึ้นจากโง่ก็โง่นะโต
แม่น
อ่ามันรถ
เห็นอยู่
เฮา เฮาผู้ขับเฮาระวังนำบ่ได้กะบางเทื่อมันตกใจอะนะจะไปตามเอาเพิ่นนั่นแหละ
แม่นแท้ทางไปทางบ้านน้องแดงเนาะหม้องโค้ง
โดย
อ่า
หลายๆเนาะ
ก็จมแต่ก็ต้องจมแน่หักแวบบาดเดียวตกใจเนาะคนตกใจ
แม่น แม่นแหละ
เฮ้ยหาแดงเฮ้ยตายเลยเนาะหาอ่าพิษแล้วสำนันก็ได้อ่าคนเฮาน่ะมีพิษกันได้เนาะ
แม่น
โดย
แต่ว่าอ่าผู้น้อยผู้หลายนั่นแหละพี่น้อง
โดย
เอา
พอ พอว่าผิดแล้วก็รู้แล้วก็บ่ไปเฮ็ดซ้ำก็ ก็บ่เป็นหยังเนาะ
แม่นบ่เป็นหยัง
เออ
บ่พิษซ้ำพิษซากอ่าถือว่ายังยังมีผู้ใหญ่ให้โอกาสเราอยู่ดอก
โดย
โดย
ก็มีผู้ติดต่อมาอยู่แหละละครับมีผู้อยากทำบุญนำลูกเราอีกอยู่
โดยก็สาธุเพิ่นได้ทำบุญนำหลานผู้ข้าเนาะ
อืม อืมแต่เพิ่นอยากฮู้ว่ามื้อมื้อใดเนาะเพิ่นทำบุญเนาะ
โดย
หายังสิไปถามอยู่ว่ามื้อใดว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากฮู้
โดย
ยันว่าป้าบุญฮู้เนาะเพิ่นก็บ่ได้โทรมาบอกเนาะ
บ่
อ่า
เพิ่นบ่ได้โทรบอก
มันมีมันมันมีหลายประเด็นป้าบุญบางเทื่อเนาะบางเทื่อก็คืออ่าสิ่งที่ที่บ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 ่มาบอกเอื้อยนี่มีหลายประเด็นบางทีก็คือคืออายเอื้อย
หลายอย่าง
หลายอย่าง
โดย
ให้ได้ให้แต่บางทีก็อายอยากมาบอกอย่างว่าหากะอายเอื้อยเลยแบบเป็นการบ่กล้ามา
แม่น
อ่าประเด็นตัวนี้นะสองมา
ขะน้อยว่าบ่ให้เป็นหยังดอกอยากมาให้น้องมาโลด
อ่า อ่า
บ่ให้เป็นหยังเพราะว่าขะน้อยก็เฒ่าปานนี้แล้วว่าซั่นซะ
โดย
เป็นเอ้ยก็เหมือนกับแม่ผู้หนึ่งแหละขะน้อยก็บ่ให้น้องดอก
อ่า
คันถ้าน้องมาขะน้อยก็ดีใจ
ยันคือโตเคยให้แหละและอายฮะนะตัวเด่นอายนะประบุญความคิดเฮาดอกอันนี้คิดว่าเธอก็เปลี่ยนอยู่
แม่น บ่กล้าสู่บอกเนาะ
ไปก็อ่าคำเว้าคำจากะคิดว่าอ่าให้ให้เวลาเนี่ยสอนเราอ่าบทเรียนเนี่ยสอนเราเอง มีแต่อ่ะสรุปง่ายๆบัดป้าบุญแข็งแห้งพุ่นแหละเนาะ
โดย
ได้บอกเดี๋ยวสิพาไป
โดย
ไปให้กำลังใจกัน
โดย
อ่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นการล้มหายตายจากสำคัญได้อ่าไอ้น้องต้อง
แม่นแหละ
อยู่เคียงข้างกันป้าบุญเลย
โดย
อ่าต้องให้กำลังใจกันใส่เลือดให้เนาะ
แม่นแหละ
อืมประมาณนี้ได้ป้าบุญมีหยังอยากฝากอีกบ่
โอ้ยขับพระความเว้าไปในนี่แล้วคันเพิ่นคืออีดูสงสารเมตตาปานนี้ก็สาธุให้เพิ่นซอยมาเพิ่มแหน่
อืมอยากอยากได้ยันยันเฮือนบ่แล้ว
แต่ ยันเพิ่นบ่แล้วแน่
อืมเลยเอายังเฉพาะช่วงโค้งหลังคาเนาะเนื้อเพิ่นจากซอยผู้เล็กผู้น้อยก็ได้เนาะ
โดยอิงตามเพิ่น
อ่า โดยอ่ะป้าบุญขอให้ป้าบุญอยู่ดีมีแฮงเด้อ
สาธุ
อ่าให้ขอให้เฮือนแล้วไวๆ
โดย
โดย
คือกันเนาะ
โดย สบายดีเด้อป้าบุญเด้อ
โดยพระความเว้าไปซื้อพระอาจารย์แต่ละอาจแต่ละองค์ก็ขอให้เพิ่นมาสุดมาซอยเด้อสาธุ
สาธุอ่าโอเคพี่น้องอ่ะเดี๋ยวปิดคลิปก่อนบาดนี้เนาะสรุปบาดนี้พี่น้องอ่าสรุป <coughs> ป้าบุญคนดีพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่ามารยาทดีคุณสมบัติดีพี่น้องเอ๋ยเนาะเป็นแบบอย่างที่ดีให้หลายๆคนพี่น้องให้ลูกให้หลานอ่าป้าบุญก็ฝากขอความช่วยเหลือเนาะนำผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดที่ว่าอยากช่วยก็ช่วยป้าบุญเพิ่มอีกแน่ช่วยพระอาจารย์แน่เนาะเพราะว่าป้าบุญญาติเฮือนบ่แล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะว่าอยากให้เฮือนแล้วพี่น้องโดยก็ฝากในเด้อพี่น้องถ้าใครอยากช่วยป้าบุญก็ติดต่อหาตุชิตได้ตุชิตจะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ตุชิตกะจะได้ขอโตจบคลิปและอำลาพาจากพ่อพี่น้องไปก่อนพี่น้องไปพ้อกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องสุดท้ายนี้ตุชิตก็จะกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องสำบายดีเด้อ